เจ้าคุณสังวราชุ่ม เกิดที่บ้าน ตำบลเกาะท่าพระ อำเภอบางกอกใหญ่ จังหวัดธนบุรี เมื่อวันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เป็นบุตรของนายอ่อนและนางคลิบ เยาว์วัยศึกษาร่ำเรียนอักขระสมัยในสำนักพระอาจารย์ทอง วัดราชสิทธาราม เมื่ออายุได้ สิบสาม ปี บรรพชาเป็นสามเณรในสำนักพระสังวรานุวงศ์เถรเมฆ เล่าเรียนจนอายุครบบวช จึงเข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีพระสังวรานุวงศ์เถรเมฆเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านปลัดโต และพระสมุกัด เป็นพระคู่สวด ได้ศึกษาพระปริยัติธรรมอยู่หลายปีจนแตกฉาน จึงหันมาศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานกับพระอุปัชฌาย์ โดยเริ่มจากวิชาธรรมกายไปจนถึงถอดรูปได้ ซึ่งท่านได้ชื่อว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สุดในบรรดาศิษย์ทั้งหมดเลยทีเดียว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เจ้าคุณสังวราชุ่มได้เป็นพระใบฎีกาฐานานุกรมของพระสังวรานุวงศ์เถรเมฆ และหลังจากที่พระอุปัชฌาย์มรณภาพ ท่านก็รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนและบอกกรรมฐานแก่พระภิกษุ สามเณร และพุทธศาสนิกชนทั่วไป เมื่อมีโอกาสก็จะออกธุดงควัตรไปตามสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะบริเวณพระพุทธบาทห้าร้อย จังหวัดเชียงราย ไปจนถึงเมืองหงสาวดี และย่างกุ้งของพม่า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ได้เลื่อนเป็นพระสมุฐานานุกรม ในพระสังวราเอี่ยม ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระสังวรานุวงศ์เถร ตำแหน่งเจ้าอาวาสรูปที่ สิบหก ของวัดราชสิทธาราม หรือวัดพับ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพ เจ้าคุณสังวราชุ่ม เป็นพระมหาเถระที่ถือสมถะ และมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน เป็นที่เคารพศรัทธาของบรรดาพุทธศาสนิกชนอย่างกว้างขวาง มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย นอกจากนี้ท่านยังเป็นพระอาจารย์ของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูป อาทิ หลวงปู่นาควรคัง หลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอก และหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี เป็นต้น